สบายดีพี่น้อง มาเสนอเมนูเด็ดอีกแล้วมื้อนี้ นี่ ตำขนมจีนตีนไก่ หรือว่ามือนาง ผักกับกะสิมีหมากกระถิน เก็บจากต้นสดๆ จ้า กะสิมีผักบุ้ง มะเขือออกไปเก็บจากต้น ใบยุบเบิดแล้ว แต่ว่าหมากเขียวอยู่ <coughs> เสียงแหบแห้ง มื้อนี้ไปเฮ็ดเวียกอยู่อัน <coughs> นี่ก็ผักกับลวกผักน้ำ หรือว่า watercress <coughs> ผักราคาแพง แต่เราบ่ได้ซื้อ ยังอีก นี่ของแก้มพี่น้อง โอ้ย ตุ้ยจักเอากระดาษหยังมาติดอยู่ในอัน ปื้มข่อยเต็มอะยะ เป็นโฮมเวิร์กนางเมียวเมียว สิบ่เห็นหัวเด้อพี่น้อง นี่ ทอดปลาแห้ง ปลาแห้งเฮาเฮ็ดเอง มาเลยพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ จานเดียวก็แซ่บได้จ้า อาหารบ้านเฮา จัดไปเลยพี่น้อง โอ้ย ไปเอาจานฮองก่อนเด้อ เพราะว่าเฮาต้องแห้งตีนไก่ พี่น้องกินข้าวแลงแซ่บๆ อยู่ในชุดทำงานอยู่เลยนี่ นี่ ตีนไก่ ลูกเปิ้ล ตำซีฟู้ดมื้อนี้ ตำตีนไก่พี่น้องจ๋า แต่ความแซ่บก็บ่น้อยหน้านี่ ต้นหอมเฮาปลูกเองนะจ๊ะ เก็บจากหลังบ้าน มาเด้อ ไผมากินนำยั่วๆ ทอดบ่กรอบ หิวแฮง ก็เลยทอดปลาบ่ทันกรอบ นี่หมากกระถินซ้ำท้ายพี่น้อง ก็สิได้กินอยู่ประมาณเทื่อละสี่ห้าหมาก มันจ่อออกมาแต่ก่อนเฮาเอาเข้ามาแล้ว ก็สิทยอยใหญ่กันเทื่อละสี่หมากห้าหมาก เฮาก็สิมากินกันแบบบ้านๆ ยั่วๆ พี่น้อง ตำตีนไก่แซ่บอยู่ แต่มันต้องใช้เวลา หน้าก็สิเหลื่อมๆ แหน่เด้อพี่น้อง เลิกงานมา เลิกงานมาแล้วก็มาเฮ็ดอาหารอีก เฮาต้องกินก่อนแล้วจั่งไปอาบน้ำ นอน กินคนเดียวเหมือนเดิมจ้า กรอบดีมะเขือยามหนาว ผักลวก ผักน้ำ เฮาบ่มักกินสด บ่มักกินมัน เฮาก็ต้องลวกแล้วเอามากับ ตอนปลาร้ายั่วๆ พี่น้อง ตอนนี้แม่นหยังก็แซ่บเบิด เพราะว่าหิว ไผสิมากินนำเด้อพี่น้อง สีสันเป็นจั่งใดจ้า ตาใหญ่คนท้อง ตำหลายก็กินบ่เบิดดอกจ้า ผักน้ำงามๆ คิดอยู่สิเฮ็ดหยังกินมื้ออื่น ผัดผักบุ้ง ผัดผักน้ำไฟแดงบ่พี่น้อง เขามักกินน้ำรอง ซึ่งคันบ่กินน้ำแล้วกินข้าวบ่อิ่ม ให้ตีนไก่ยั่วๆ จ้า เป็นไงพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ แซ่บทั้งเผ็ด จวดๆ จ๊าดๆ มากินอ่างยั่วๆ จ้า คลิปนี้เฮาก็สิจบไว้เท่านี้พี่น้อง มากินอ่างพี่น้องป้องปาย ให้น้ำลายแตก เฮาก็สิลาจากไป เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้แหน่เด้อ กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้แด่พี่น้องช่อง เดี๋ยวสิเปลี่ยนชื่อช่องใหม่อยู่ ชื่อมันยาวโพด Bouasavanh Sisavath ว่าซั่น เดี๋ยวสิเปลี่ยนเป็นอัน นูจาแฟมิลี่